Hello what's up guys เป็น subscribe อย่าลืม subscribe ให้ช่อง YouTube ผมด้วย Haha you like that สวัสดีครับ วันนี้ผมเบลจากช่อง The Bell Chanel นะครับผมก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้อยู่กับข้างต้นที่เราเห็นไปแล้วนั่นคือมือถือนะครับ ก็คือเราจะใช้มือถือเนี่ยถ่ายวิดีโอให้มันดูโปรดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ผมไม่เห็นแบบเดี๋ยวนี้ iphone มันก็ถ่ายโหมด Cinematic ได้ใช่ไหมครับ มือถือสมัยเนี้ยมันพัฒนากันเร็วมาก แล้วก็มันไปไกลมากเลยนะครับ แบบโทรศัพท์บางรุ่นนี่ถ่ายวิดีโอสวยๆนะครับ แล้วก็บางรุ่นนี่แบบปรับโหมดตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างกับกล้องเลยนะครับ แต่วันนี้สำหรับโทรศัพท์หรือมือถือของเราเนี่ย บางคนก็ยังใช้รุ่นเก่าๆอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อัปเดตอะไร แต่ว่าวันนี้ที่จะมาพูดก็คือมันมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่สามารถทำให้งานวิดีโอของเราผ่านการถ่ายด้วยมือถือเนี่ยมันดู professional มากขึ้นนะครับ นั่นก็คือ filmic pro ซึ่ง filmic pro เนี่ยมันใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็iOS กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ต้องซื้อนะฮะ ซึ่งราคาเริ่มต้นของมันเนี่ยในการซื้อก็คือซื้อขาดไปเลยนะฮะก็คือประมาณ 490 บาทไทยนะครับผม ซื้อครั้งเดียวก็ใช้ได้เลย แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะ ข้างในมันก็ยังมีรายละเอียดยิบย่อย อยากจะเพิ่มเอฟเฟกต์นี้ อยากจะได้แพ็กเกจนี้ก็ต้องมีการซื้อเกิดขึ้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานแบบเบื้องต้นนะฮะสำหรับการใช้มือถือถ่ายให้มันดูโปร พอเราเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าตาของมันก่อนนะครับ ว่ามันมีลูกเล่นและหน้าตายังไงกันบ้างนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเอาไปลองใช้แล้วชอบมาก ก่อนหน้านี้ผมเคยทำไอแอปพลิเคชันนี้กับเลนส์ตัวหนึ่งที่เป็นเลนส์มือถือนั่นก็คือ Ulanzi Anamorphic 1.55 คูณถ้าจำกันได้นะครับผม ซึ่งลุคภาพของมันเนี่ยเวลาที่เรามาใส่กับ Anamorphic ที่เป็นเลนส์แล้วก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบว่าเฮ้ยดูดีเลยอะเป็น CinemaScope แบบกว้างๆ ยาวๆ แล้วก็คล้ายๆกับแบบ Anamorphic จริงๆเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เทียบเท่าขนาดนั้นนะครับ เพราะมันเป็นอะแดปเตอร์มือถือนะครับ ชิ้นเลนส์มันก็ไม่ได้เหมือนแบบ Anamorphic แต่ว่าความคล้ายคลึงของมันการเล่นของมัน flare ของมันก็แบบคล้ายคลึงนะฮะ จริงๆ ผมซื้อครั้งแรกเนี่ยผมซื้อเพราะว่าเอามาเล่น Anamorphic ใช่ไหมซึ่งถ้าเราไปกดรูปเฟืองเนี่ยเราก็จะเจอกับฮาร์ดแวร์ก่อนอะซึ่งฮาร์ดแวร์ตัวเนี้ยนะครับผมมันก็จะมีเห็นไหมมันสามารถแบบ clean HDMI out ออกไปได้นะครับผมรวมไปถึงไปเชื่อมต่อกับแบบ DJI Osmo ได้นะครับผมรวมไปถึง Zhiyun Smooth 4นี่แล้วก็มี 1.33 คูณ Anamorphic 1.5 นะครับ 35 Adapter รวมไปถึงสามารถแบบ flip ภาพกับภาพได้ด้วยนะฮะนี่ resolution มันสามารถตั้ง resolution งานวิดีโอของเราได้ด้วยครับ ว่าเราจะถ่ายแบบเป็น 4K Full HD หรือจะเป็น HD ธรรมดานะครับ ซึ่ง 4K Full HD เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเราด้วยนะฮะว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยสามารถแบบถ่ายได้ไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนๆก็ตามนะฮะถ้ามันมี 4K support เนี่ยผมว่า work เลยนะฮะอีกหนึ่งตัวที่เราสามารถปรับได้นั่นคือแบบเหมือนเป็นไฟล์มันนะครับว่าเราจะตั้งเลือกไฟล์แบบละเอียดของไฟล์มันแบบประมาณไหนเป็น Apple Standard อันนี้ผมพูดถึง iPhone นะผมใช้ iPhone ถึง Filmic Quality ที่เป็นตัวของซอฟต์แวร์ของมันเองนะครับรวมไปถึงเป็นแบบ Extreme ได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะดีขึ้นมาอีกนะครับรวมไปถึงที่เราสามารถไปตั้งแบบเป็น codec ของมันได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะได้ความละเอียดความชัดมากขึ้น แต่สิ่งที่ผมชอบนะฮะที่อยากจะพูดนั่นก็คือในเรื่องของเฟรมเราคาดเฟรมกันนะครับหรือไซส์ภาพ ไซส์ภาพของเรานะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถแบบตั้ง ไซส์ภาพของเราได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบปกติที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยคือ 16:9 นะฮะแต่ถ้าสมมติเราตั้ง 17:9 มันก็จะมีแบบเส้นเฟรมขึ้นมาแล้วนะครับ3:2 1:1 ก็มีนะครับแบบ CinemaScope ก็ 2.761 อะไรประมาณนี้นะครับ221 อะไรประมาณนี้4:3 ก็มีนะครับแต่ทีนี้พอเราเห็นเฟรมเนี่ยถ้าสมมติเราไปตั้งแบบ crop source overlay มันอ่ะมันก็จะ crop ส่วนที่ไม่ต้องการให้เหลือสัดส่วนแบบที่เราต้องการแบบนั้นออกมาเลยครับผมตอนที่มันไปอยู่ใน Camera Roll นะครับมันก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นเลยนะก็คือไซส์ภาพตามนั้นเป๊ะเลยนะครับผมก็คือ สมมุติว่า4:3 มันก็จะออกมาเป็น4:3 ให้เลยนะครับผมแล้วเราก็สามารถไปตัดต่อในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยอัพลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage จบเลยนะครับผมตัวนี้เราสามารถตั้ง frame rate ได้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเราด้วยว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันมี frame rate เท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่น iPhone เนี่ยของผมก็จะมี 60 frame rate นะครับ iPhone 11 ของผมนะครับสูงสุด max มันทีนี้มันก็สามารถแบบตั้งกลับมาได้ด้วยนะมันจะเป็น 24 frame rate 25 frame rate 30 48 50อันนี้ก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับผมถ้าต้องการ slow ก็ตั้งไว้เลยฮะ50 60 ทีนี้เราก็จะเอาไปตัดต่อในคอมของเราก็ได้ หรือจะตัดผ่านมือถือก็ได้นะครับ ตั้งเฮิร์ตของไฟได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยมันก็ 50 เฮิร์ตใช่ไหมกระแสไฟทั่วไปที่บ้านเราใช้นะฮะแล้วก็ 60 เฮิร์ตนี่ก็จะเป็นแบบเมืองนอกหรือต่างประเทศเขาใช้กันนะครับ ตั้งไม่ให้มันเกิด flicker ฮะพูดง่ายคือสัญญาณไฟกระพริบมันไม่สัมพันธ์กันระหว่างแบบมือถือที่เราตั้งกับไฟจริงๆอะไรเงี้ยตรงนี้เราสามารถตั้งเฮิร์ตได้ด้วยผมชอบมากนะฮะ มาถึงหน้าตา Audio นะ เราสามารถเลือกใช้ไมค์ของมือถือของเราได้เลยนะครับ นั่นคือ iPhone Mic Studio หรือเราก็จะปรับตั้งค่าไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็เลือก ส่วนต่างๆได้เลยนะครับ แถมยังสามารถเลือกวิดีโอ only ได้ด้วยนะ ไม่ต้องการเสียงก็คือกดปิดไปเลยนะครับ เอาเสียงออก เอาแต่ภาพมาได้ด้วยนะครับผม ในส่วนนี้ถือว่าโอเคมาก อันนี้ลองไปเล่นกันดูนะฮะสำหรับเสียงนะที่ต้องการออกมานะครับผม ในส่วนของ device ที่เป็นรูปโทรศัพท์เนี่ยครับเราก็สามารถแบบมาตั้งค่าต่างๆได้อีกนะ แบบว่า ถ่ายเสร็จปุ๊บบันทึกลงไปใน Camera Roll ของเราได้เลยนะครับ ก็คือเข้าไปอยู่ในเครื่องได้เลยนะครับรวมไปถึงแบบส่วนต่างๆนะครับ ก็ลองอ่านดูนะ มันจะมี High Zoom Locker อุ้ยอะไรเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ลองเล่นกันดูได้นะครับผม และคำว่า preset นะฮะ preset นี่ก็คือเหมือนเซฟการตั้งค่าเซฟ preset ของเราไว้ครับ ก็คือถ้าสมมติเราตั้ง white balance ตั้งสีเอาไว้อย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็สามารถเซฟเป็น preset ของมันได้ด้วยนะครับ เวลาไปถ่ายข้างออกไปเนี่ยแค่เปิด preset แล้วก็ทิมไปที่ตั้งค่ากดโหลดปุ๊บออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสีที่เราเคยเซตเคยตั้งค่าไว้ให้ อันนี้ถือว่าโอเคมากนะฮะ ตรง CMS ตรงนี้เราก็สามารถตั้งแบบพวก time code อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ scene 1 take 1 cut 1ตรงนี้นะครับ ให้เราแบบมาเลือกเล่นได้ด้วยนะ เป็นเส้นไกด์จุดตัด 9 ช่องนะครับ แล้วก็ยังมี Stabilize Mode นี่ ซึ่งไอ้ Stabilize Mode เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องอยู่กับโทรศัพท์ของเราหรืออยู่กับซอฟต์แวร์นะฮะ ถ้ามันอยู่กับซอฟต์แวร์นี้แสดงว่าใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ Stabilize ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็คือแปลงตัวคือการสั่น ถ้าเราลองเปิดและลองปิดก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะฮะ ก็คือการสั่นนั่นแหละนะครับผม ทีนี้ในเรื่องของ Camera เนี่ย มันก็จะมี มุมกล้องหรือเลนส์ของกล้องของเราที่อยู่บนมือถือของเราแล้วนะครับผมก็จะมีแบบ 13 มิล f 2.4 26 มิล 1.8 อะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่โทรศัพท์แต่ละรุ่นแล้วก็เลือกใช้เลนส์ได้นะครับ แล้วก็ยังเซลฟี่กลับมาถ่ายหน้าตัวเองได้ด้วยนะฮะสำคัญเลยในส่วนนี้ที่ผมเอามาพูดหรือว่าเอามาบอกว่าเอ้ยมันดียังไง ผมชอบในเรื่องของตรงนี้ฮะทีนี้เรามาดูแบบภาพรวม ข้างนอกกันนะ ตอนที่มันอยู่ในหน้าข่ายนะครับ มันก็จะมีแบบถ้าเป็นรูปแบบสีๆเหมือนช่อง7สีทีวีเพื่อคุณเนี่ยไอ้รูปเนี้ยเห็นไหมมันสามารถตั้งค่าแบบ white balance ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Daylight Cool Light อะไรเงี้ยเหมือนในกล้องของเราเลยครับที่เป็นกล้องโปรนะ Daylight Cool Light คือล็อกค่า white balance เอาไว้นะเวลาที่เราหันไปในทิศทางไหนเนี่ย white balance มันก็ยังอยู่นะไม่ค่อยเพี้ยนมากสีช็อตที่1ช็อตที่2อันเนี้ยดีมากเลย white balance ตัวนี้นะครับผม A กับ B เนี่ยเราสามารถแบบตั้งเองได้เลยรวมไปถึงมี auto white balance ให้ด้วยนะครับผมชอบมากเลยนะถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยครับมันก็จะมีแบบ preset สีตรงนี้เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีแบบสีที่อยู่ในแอปพลิเคชันที่เราสามารถซื้อได้นะครับผมก็ราคาเริ่มต้นที่89 บาทนะครับก็จะมีโหมดสีโทนสีต่างๆที่เขาทำไว้ให้แล้วนะฮะตรงนี้สนุกมากนะครับผมมันสำคัญตรงนี้ที่เราสามารถปรับ dynamic ของมันได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น Shadow Highlight แต่ตรงเนี้ยมันต้องเสียตังค์เพิ่มอีกนิดนึงนะประมาณ400 กว่าบาทนะครับที่เราสามารถแบบถ่ายจบทำสีจบในแอปนี้แล้วเพียงแค่คุณอัปโหลดลงไปในแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage จบเลยไม่ต้องมา Color Grading ในคอมพิวเตอร์ให้มันยุ่งยากแล้วนะฮะเราสามารถแบบกดที่ปุ่ม A เนี่ยเพื่อเช็คแบบ Zebra แบบ อะไรพวกนี้ได้เหมือนกล้องโปรเลยนะฮะปรับเนี่ยค่าต่างๆ แต่ยังไม่จบแค่นั้นเองนะฮะสิ่งที่ผมชอบ อีกนั่นก็คือในรูปของตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นเหมือนวงกลมอย่างเงี้ย ถ้าเราคลิกมันขึ้นมาเงี้ยมันจะมีกลมๆ 2 วงบนล่าง ซึ่งข้างล่างเนี่ยเราสามารถแบบ ตั้ง ISO ตั้งค่าแสงความไวแสงได้ไม่ว่าจะเป็น ISO หรือ Speed Shutter นะครับผม ซึ่งค่า F เนี่ยมันก็อยู่ที่กล้องอยู่ที่เลนส์ของเราแล้วใช่ไหมว่าเป็น 1.8 1 อะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเห็นไหมถ้าเราปรับแบบ ความสว่างความมืดแล้วมันก็จะล็อกให้อย่างเงี้ยที่ผมชอบคือมันจะล็อกเอาไว้ เราบิดไปไหนก็คือค่า ISO ค่า white balance ค่าอะไรมันจะไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่ที่ผมชอบมันเลยคือในรูปของวงกลมข้างบนนะฮะที่มันจะเป็นแบบ out focus หรือแบบ shift focus หรือแบบเดินช็อตนี้เข้าไปแบบเอาก่อนแล้วค่อยเข้าไปโฟกัสให้มันชัดเป็นแบบ mood แบบเดิน handheld เข้าไปไอ้ตรงเนี้ยผมชอบมากเลยเพราะมันคล้ายคลึงกับกล้องที่เราใช้งานนะฮะก็คือมีการแบบเดินเพื่อทำอารมณ์ mood แบบ shift focus out focus ได้เหมือนกล้อง เลยทีเดียว แล้วก็ เราสามารถแบบ โฟกัสวัตถุที่มันอยู่ใกล้ๆ แล้วข้างหลังละลายได้ด้วยนะ ก็คือแบบค่อยๆ shift focus เข้าไปอะไรเงี้ย แล้วเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ แอปพลิเคชัน Filmic Pro ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปหรือในคลิปหน้าเนี่ย ถ้าเราเอา iPhone ของเราหรือเอาโทรศัพท์ของเรารุ่นอื่นๆ แล้วติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วไปถ่ายงานจริงๆ ลองไปถ่ายจริงๆ ให้ดูว่าตัดจบหลังโทรศัพท์เนี่ยตัดจบหลังโทรศัพท์ไปเลย ไม่ต้องมายุ่งยากในคอมเนี่ยมันให้ อารมณ์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Bell Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมเบลลาไปก่อน สวัสดีครับ แทม